สวัสดีผมสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็ เสร็จแล้วครับผมเรือวิกนี่วิกสุดท้ายนะครับนี่ เห็นไหม <laughs> สวัสดีหมอบางปูนกรุบกรุบเนี่ยจุงกะอะไรอะไรกันทุกคนครับผมสวัสดีหมอบางปูนกรุบกรุบเนี่ยด้วยบัดเด้อนี่ก็โมปรุสรอบัด อ่ำรวยเฮ้ยบัดนี่ โนมาสเรนี่ตึกบึบปิงบึบอันนี้ บัดแบบตีโมปิงเนาะก็ ฟังคะแนนคะแนนบัดก็เวียสงูดบัด เวียนมาโมตอนะวิก็เลย บานบานบัดมีก็ตั้งเข้ามวยบัดแมวบน จุงยิบจุงมวยเนาะขนมกับพลีไงบัดเนาะ พลีมวยบัด บรรยากาศช่วงละเงยละเงยบัดเก็บไว้ไม่เอาบางโอนบัดมือแต่เราถือการเรามึงงอก บัดเด้อนี่ เราปรุเฮ้ย เราก็กำลังปรุเนาบัดเนาะ โดยรถไถคือแสรใบบุญดอกไรมาพีไรก็คือมาไงบ่ต้องให้บาท สมัยสมัย ปีมันเธอจะเดินไงจะได้ <laughs> เออ บาทนู่ ขนมกับเพลงเฮ้ยบาท ฝนตกมาแล้วนะครับฝั่งนู้นนะครับนู้นตั้งเขามาแล้ว นี่ก็ปล่อยๆมาแล้วนู่น เสร็จทันมาแล้ว ทำโรยให้บาทแตรนี่ แล้วก็เราจอแตรนี่แบบเมียนตึ ครับช่วงบรรยากาศช่วงละเงียบแบบมาปรุสเรากันนี่ ก็มันมันทายช่วงปรึบัดอ้อยมือ ช่วงปรึก็บรรยากาศก็หมอกจอบัดแมวบางโอนหมอกจอ ขาวโพลนไปหมดเลยแบบนี้ขาวโพลนทั้งหมดเลย ขาวโพลนตะหมด บัดคนนั่งเอ้ยมันขึ้นนะ คือถ้าเวีย ความชื้นมีเจริญบัด ช่วงนี้ก็เริ่มสระมนแต่งแต่งเลย บรรยากาศช่วงละเงียบละเงียบตรงนั้นก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสองนาทีบัดนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสองนาทีจะเคยเห็นเคยที่เนาะ นี่บอกนี่แหละ สิบเจ็ดนาฬิกา สองนาทีครับผม ไปกี่ปันวัดทำด้วยอะไรนี่ อ่ะ บรรยากาศนี้ก็สมจบแค่ประเด็นบัตรฝากกดติดตามกด subscribe ไลค์แชร์ช่องสมาร์ททองอะไรก็บ่มือเตรบัตร บ่ปรสโรบัตร มาไงเป้งเบือบัตรแม่บางปูน โอ้ยจุงกะละลายสวัสดีครับ